ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังค่ะ ทนายแม่แตงโมย่องคุยกรรชัย ทนายแม่แตงโมย่องคุยกรรชัย เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที วันที่ สิบสาม มีนาคม ที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศในพิธีไว้อาลัยนางสาวภัทริดา พัชรวีรพงศ์หรือแตงโมอดีตดาราสาว ว่าก่อนพิธีการจะเริ่มขึ้นหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย พิธีกรรายการโทรทัศน์ชื่อดังและนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวย ทนายความของแม่แตงโมนิดา ได้ออกมาพูดคุยกันที่ระเบียงข้างนอกอาคาร โดยใช้เวลานานกว่า สิบ นาที จากนั้นผู้สื่อข่าวได้สอบถามนายกฤษณะว่ามีรายงานผลการตรวจแตงโมออกมาแล้วหรือไม่ นายกฤษณะบอกว่าพรุ่งนี้เวลา สิบห้านาฬิกา ตนและทนายเดชากิติวิทยานันท์รวมถึงแม่แตงโม จะไปพบตำรวจที่สถาบันนิติเวช โรงพยาบาลตำรวจ เนื่องจากเจ้าหน้าที่ต้องการที่จะดูเอกสารและอธิบายถึงขั้นตอนการทำงานต่างๆว่าโปร่งใสแค่ไหน โดยพวกตนก็จะดูว่ามีเรื่องใดน่าสงสัยหรือไม่ ถ้ามีก็จะขอคัดค้านในประเด็นที่สงสัย และแม่แตงโมยังคงยืนยันที่จะอายัดแตงโมเพื่อนำไปชันสูตรรอบสองกับสถาบันนิติเวชกระทรวงยุติธรรม ส่วนที่ออกมาคุยกับหนุ่มกรรชัยเป็นเรื่องส่วนตัว เมื่อถามหนุ่มกรรชัยว่าได้คุยเรื่องความคืบหน้าของคดีกับทนายหรือไม่ หนุ่มกรรชัยตอบว่ายังไม่ทราบข้อมูลที่แน่ชัด เพียงแค่พูดคุยเรื่องของคดีเท่านั้น ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวได้โทรศัพท์ติดต่อไปยังทนายเดชา แต่ปรากฏว่าไม่มีการตอบรับ อย่างไรก็ตามหากมีความคืบหน้าอย่างไรจะรายงานให้ทราบต่อไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามสตรีท ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ